ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขอส่งใจให้ทุกคนจงสุขี ให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์นับทวี หน้าที่การงานดีไม่มีภัย ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกล่า ช่วยนำพาให้คุณจงสุขี มีสินทรัพย์นับอนันต์เพิ่มทุกปี สุขภาพดีไม่มีโรคโควิด สิบเก้า ให้โศกเอ่ย สวัสดีพี่น้องชาวเทศบาลตำบลแม่ขรีที่เคารพรักทุกท่านครับ ในโอกาสขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระผมนายเดชาแกล้วทนง ในนามประธานสภาเทศบาลตำบลแม่ขรี ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราช บารมีตาหลวงหมุน วัดแม่ขรี เจ้าแม่สุขี ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ ได้โปรดจงบันดาลประทานพร ให้พี่น้องชาวเทศบาลตำบลแม่ขรี จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ผ่านพ้นจากการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีพลัง มีอาชีพหน้าที่การงานที่มั่นคง มีรายได้ประกอบกิจการร่ำรวย ร่วมกันคิด ร่วมกันพัฒนา เทศบาลตำบลแม่ขรี ให้วัฒนาสถาพรสืบไป สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีพี่น้อง ชาวเทศบาลตำบลแม่ขรีทุกคน และพื้นที่ใกล้เคียง กระผมนายวัชรินทร์ ทองปี้ ปลัดเทศบาลตำบลแม่ขรีในฐานะที่ เป็นหัวหน้าส่วนข้าราชการประจำทั้งหมด ซึ่ง ดูแลทั้ง หกกองใน ใน เทศบาลตำบลแม่ขรี ไม่ว่า กองสำนักปลัดกอง คลังกองช่าง กองสาธารณสุขกองการศึกษา กองการประปาครับ ซึ่ง ก็ได้ แต่ละกองแต่ละงานก็ได้พัฒนา ให้เทศบาลตำบลแม่ขรีมีความ เจริญรุ่งเรืองในวาระดิถี ขึ้นปีใหม่ ขอให้พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลแม่ขรี ทุกคน มีความสุขความเจริญคิดอะไรให้สม ปรารถนาอย่างที่คิด ขอให้มีความสุข ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และตลอดไปขอบคุณมากครับ